ยมโรดแมป จะทำยังไงให้บ้านเมืองเนี่ยมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันซะก่อน คลายความเข้าใจที่มันอาจจะไม่ตรงกันบางเรื่องคลายอารมณ์ของคนซะก่อน เปิดโอกาสให้บ้านเมืองมันเดินไปเป็นปกติ แล้วมากำหนดเวลากันก็ได้ว่าจะทดลองจะดูกันอีกสักยาวนานเท่าไหร่ แล้วก็คืนอำนาจไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไรให้กับให้กับฝ่ายใดๆเลยแต่จะมีความเสี่ยงน้อยครับ แต่ถ้าวันนี้เนี่ยในอารมณ์ความรู้สึกซึ่งรุนแรงกันหลายฝ่ายนะครับ อย่าไปคิดว่าฝ่ายที่แสดงออกรุนแรงเนี่ยมีความรู้สึกรุนแรงเพียงฝ่ายเดียว บางคนเขาก็รับไม่ได้กับฝ่ายที่แสดงออกอย่างรุนแรงแต่เขาเก็บความรุนแรงไว้ในใจบางทีเป็นความเกลียดชังเหมือนกัน ผมไม่ต้องการเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นระหว่างพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกัน เราใช้เวลาสักนิดนะครับ มันไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาอะไรมากมายในเชิงโครงสร้างหรอกครับแต่ว่าเราแก้ให้มันเป็นถาวรครับ ถ้ายุบสภาแล้วย้อนกลับมาสถานการณ์อย่างนี้ จะมีเสื้อสีใหม่ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ แล้วก็ต้องมานั่งตั้งกันตั้งโต๊ะกันอย่างนี้นะครับและผมก็ถามเช่นเดียวกันนะครับว่า มีประเทศไหนครับที่เขายอมรับในหลักประชาธิปไตยว่าถ้ามีการขู่ที่จะใช้กำลังจะโดยฝ่ายใดก็ตาม แล้วต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาก็ไม่ยอมรับว่านั่นเป็นแก่นของประชาธิปไตยเหมือนกัน นะฮะวันนี้ พวกผมทั้งสามคนตรงนี้ที่เป็นตัวแทนรัฐบาลเนี่ยรับฟังสิ่งที่ท่านพูดบนเวที รับฟังเสียงสะท้อนความรู้สึกของพี่น้องประชาชน แล้วก็ผมถามคุณหมอก็ได้ครับต่อสู้มากี่สิบปีแล้ว มีนายกรัฐมนตรีคนไหนบ้างครับ พร้อมที่จะมานั่งคุยอย่างนี้ ท่านสู้มากี่สมัยครับ วันนี้ผมมาฟังแล้ว ผมยอมรับเหตุผลของท่านที่ผมเห็นว่าใช้ได้ แต่ไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมด ผมมีหน้าที่ต้องฟังคนอื่นๆที่อยู่นอกห้องนี้ คนที่เป็นตัวแทนของกลุ่มอื่นๆอีก แล้วเรามาช่วยกันหาคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายจะเชิญเข้ามาร่วมก็ได้ หรือถ้าเราคิดว่ามีคำตอบที่ดี เปิดโอกาสให้สังคมก็ได้พินิจพิจารณาได้ไหม ว่านี่คือคำตอบที่แท้จริง เราอย่าเอาฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นใหญ่ครับ แต่เอากันตามความเป็นจริงเพื่อให้เกิดบรรยากาศบ้านเมืองที่ดีเพราะนั้นก็ ผมก็ต้องบอกกับกับคุณจตุพรนะฮะว่า มันนั่งกันอย่างนี้แล้วเนี่ย ผมว่าพี่น้องประชาชนจะ เสียดายโอกาสอย่างมาก ถ้าเราจะบอกว่าวางกันว่าต้องอย่างนี้หรืออย่างนี้ แล้วทางหนึ่งก็มีคนจำนวนมากไม่เห็นด้วยอีกทางหนึ่งก็มีคนจำนวนมากไม่เห็นด้วย มันไม่ใช่คำตอบสำหรับสังคมมันไม่ใช่พื้นฐานที่ดีของระบอบประชาธิปไตย ผมว่าเรา ใช้เวลานะครับผมก็ไม่ทราบพี่วีระก็ก็ก็คิดอยู่ว่า เพราะว่าก่อนเดินเข้ามาพี่วีระก็ใช้บอกว่ารอบแรกน่าจะอย่างนั้นอย่างนี้ซะหน่อย ผมก็เลยสันนิษฐานว่าคงจะต้องมีรอบสองรอบสามรอบสี่นะฮะเราก็มาดูกันสิครับว่า ตรงไหนที่เรามองตรงกันแล้ว ไปสู่จุดนั้นได้อย่างไร ตรงไหนยังมองไม่ตรงกันจะมีคำตอบอย่างไรและอย่าตอบเฉพาะ หกคน ตอบให้ได้หกสิบสามล้านคนนะครับเพราะนั้นผมว่าเรามีเวลานะท่านไม่ต้องห่วงหรอกครับจุดยืนผมชัดเจน จุดยืนผมชัดเจน ท่านจะชุมนุมหรือไม่ชุมนุมเนี่ย ข้อเรียกร้องที่มีเหตุมีผลผมต้องฟัง ท่านจะชุมนุมหรือไม่ชุมนุมอะไรที่ผมเห็นว่ามันไม่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมเนี่ย ผมก็ไม่ทำ นะครับเสียงเรียกร้องมันมีเยอะครับให้ดำเนินการอย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมถือว่าผมให้เกียรติกับทุกๆฝ่ายทุกๆคน ถ้าเราเริ่มต้นด้วยจิตใจที่ดีอย่างนี้เนี่ยผมว่าเราหาคำตอบได้ แต่ถ้าเรายังพยายามที่จะขีดเส้น ขีดเส้นจะเส้นตายบ้างเส้นแบ่งบ้างนะครับมันจะไม่จบ นะครับเอาให้มันจบดีกว่าครับวันนี้ผมว่าเป็นปรากฏการณ์แล้วนะครับที่มานั่งคุยกันอย่างนี้คนทั้งประเทศที่เขาดูอยู่เนี่ยเขาคงไม่คาดหวังว่าวันนี้มันจะต้องมายื่นคำขาดอะไรกัน <laughs> นะครับมันก็ต้องมาพูดคุยกันแล้วก็ จะนั่งกันอยู่ตรงนี้อีกกี่ชั่วโมงก็ได้นะครับถ้าคิดว่าวันนี้เรายังยังจะพยายามแสวงหาคำตอบกัน
ขออนุญาตท่านนายกนิดก็คือว่า วันนี้ไม่ได้มาเพื่อ พูดว่าจะยืดคำขาดอะไร เพียงแต่ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น พวกเราความจริงแล้วไม่ควรจะพูดเรื่องอื่นใดเลย เพราะว่าข้อเรียกร้องพวกผมมีอยู่ข้อเดียวเท่านั้นคือเรื่องการยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน ผมจับบรรยากาศของท่านนายกวันที่ท่านนายกสมัครจัดประชุมร่วมสองสภา ซึ่งความจริงแล้วในท่านผู้นำฝ่ายค้านวันนั้นท่านควรจะพูดคนแรก นะครับปรากฏว่าผมก็เป็นคนพูดคนแรกและผมก็รอฟังฟังท่านที่พูดสรุปเป็นคนสุดท้าย เรื่องหนึ่งคนแสนคน เรื่องความรับผิดชอบทางการเมือง และก็ ท่านก็เห็นว่าการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรเวลานั้น รัฐบาลควรจะรับฟัง เปรียบเปรยเป็นต่างประเทศเขาลาออกกันไปแต่แล้ว ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า นั่นคือวันที่ท่านเป็นฝ่ายค้าน แต่วันนี้เนี่ยนะครับผมยังไม่ได้มองเห็นว่าการดำรงอยู่ของท่านเนี่ยมันจะแก้ความขัดแย้งได้อย่างไร และการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาไม่มีใครพูดว่าแก้ไขเพื่อตัวเอง หรือเรื่องการนิรโทษกรรมเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนว่า คนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากพวกผมเห็นด้วยกับท่าน ก็ไปวัดกันตอนเลือกตั้ง นะครับนั่นก็คือว่าประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศเนี่ยเขาจะได้เป็นคนตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมผมเรียนกับท่านนายกว่า ไม่ใช่ว่าผมจะไปตัดโอกาสการพูดคุยที่ดี นะครับสังคมไทยต้องการการพูดคุย ถ้าวันนี้ไม่เกิดสถานการณ์ทางการเมือง พูดตรงๆว่าทหารไม่เข้ามาจุนจัดตั้งรัฐบาลให้กับท่านและทหารไม่ออกมาเพ่นพ่าน อย่างกันในลักษณะอย่างนี้หรือความอยุติธรรมต่างๆไม่เกิดขึ้น เนื้อความที่ท่านพูดเป็นเรื่องที่น่าฟัง แต่บรรยากาศมันไม่ใช่อะณขณะนี้ท่านนายกต้องต้องรับรู้ข้อเท็จจริงว่าพวกผมไม่ได้เป็นเป็นเส้นขีดแบ่งอะไร พวกผมเกิดมาทีหลังกันเสียด้วยซ้ำ นะครับถ้าลองคิดดูท่านนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมเคยซักถามในสภาหรืออะไรก็ตามคดีพันธมิตรเนี่ยยกตัวอย่างยึดสนามบิน ซึ่งท่านก็บอกว่า ประธานโทษรองนายกฝ่ายความมั่นคง บอกบอกเวลาที่ประชุมร่วมร่วมสองสภาหลังจากเกิดเหตุการณ์สงกรานต์เนี่ยนะ บอกว่าสัปดาห์หน้า ปรากฏว่าวันนี้นะครับเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ย รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ต้องบอกว่าต้องสอบพยานอีก หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย ปาก คือหมายความว่า คนที่เขารู้วิญญูชนที่เขารู้ว่านี่ไม่ไม่ไม่ได้มีความ จงใจที่จะมีการดำเนินคดีกันทางกฎหมาย นี่เป็นปรากฏการณ์ในรัฐบาลของท่าน แต่เอาละต่างๆมากมายเนี่ย วันนี้มันนำไปสู่เรื่องมาบอกกับท่านว่าข้อเรียกร้องของพวกผมนั้นคือยุบสภาข้อเดียว นะครับเพราะฉะนั้นที่ท่านสบายใจได้แม้กระทั่งตัวท่านนายกทักษิณ ที่ท่านบอกว่าถ้ามีเรื่องการเจรจาเรื่องทรัพย์สินท่านนายกพูด ให้นายกทักษิณ
ผมผมไม่ได้เป็นคนพูดฮะมีคนอื่นพูดขึ้นมาผมก็บอกว่าทำไมถึงหยิบยกขึ้นมา
นะครับไม่ไม่มี คือพวกผมมีข้อเรื่องยุบสภาข้อเดียว
มีคุณนพดลคุณพายัพพูดขึ้นมาผมก็เลย
นะครับไม่มีเรื่องนี้เลยคือหมายความว่าแล้วตัวนายกทักษิณเองท่านก็บอกว่าอย่าเอาเรื่องของท่านมาเจรจา
ดีครับ
นะครับท่านก็พูดชัดเจนเมื่อคืนนี้แน่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกผมจะมาพูดกับท่านได้เรื่องเดียวเท่านั้นคือข้อเรียกร้องนะครับซึ่งมีข้อเดียวคือเรื่องการยุบสภาถามว่าถ้าท่านไม่ยุบพวกผมก็ต้องต่อสู้กันไปนะครับและก็ขณะเดียวกันให้ท่านสบายใจได้ว่า พวกผมเนี่ยจะไม่บุกเข้าไปยึดสถานที่ราชการ นะครับไม่ว่าจะเป็นทำเนียบนะครับ วันที่พันธมิตรยึดทำเนียบรองนายรัฐมนตรีกระทรวงการคลังท่านยังไปเยี่ยม คนในเขตเลือกตั้งท่านถึงทำเนียบนะฮะ ภาพปรากฏรัฐมนตรีบางคนก็อยู่เฝ้าประจำแต่ผมบอกว่าไอ้ภาพติดตาอย่างนั้นเนี่ยเราชิงชังอะไร เราก็รังเกียจอย่างนั้นกันไปด้วยและก็จะไม่ยอมทำและความจริงถ้าคิดจะทำแบบนี้ก็คงจะทำไปนานแล้วแต่ทั้งหมดนั้น นะครับเราก็พยายามแสวงหาความชอบธรรมที่จะเห็น เห็นร่วมระหว่างกัน และผมเชื่อว่าในสถานการณ์ที่เรามีเวลาที่พูดคุยกันได้แบบนี้ผมไม่เชื่อว่าอีกวันสองวันสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะ ทหารของท่านก็ตึงขึ้นเรื่อยๆนะครับและรวมกระทั่งว่า ไอ้ไม่ทราบฝ่ายเนี่ย นะครับก็ตูมตามมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพวกท่านหรือเปล่าและพวกท่านก็มากล่าวหาว่าเป็นพวกผมซึ่งพวกผมประกาศแนวทางสันติวิธีชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นผมเรียนว่าการดำเนินการทั้งหมดผมไม่รู้ว่าจะมีจุดจบเมื่อไหร่อย่างไร แต่ผู้ข้อเรียกร้องข้อเรียกร้องเรามีข้อเดียวเท่านั้นแต่ว่า สถานการณ์ที่ขนาดนี้เนี่ยท่านต้องเข้าใจนะการดำรงอยู่ของท่านเนี่ยยิ่งสร้างบาดแผลรอยร้าวลึกยิ่งมากขึ้นนะ ที่ท่านมีความคาดหวังว่า จะมาแก้ไขปัญหาต่างๆได้ท่านก็เห็นแล้วมันไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมั่นใจว่าได้สองร้อยสี่สิบเสียง เลขาพรรคท่านบอกหาตังค์หกร้อยแปดสิบสามล้านได้สองร้อยแปดสิบเสียง
สี่ร้อยกว่า
ไอ้นี่จัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวใหญ่อีกนะครับพวกผมก็ได้ชื่นชม นะครับแล้วก็ท่านชนะท่านว่าไปเลยพวกผมจะไม่เป็นอุปสรรคเป็นก้างขวางคอระหว่างท่านเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคือขอสรุปทุกคนว่าทางขอพูดเรื่องเดียวว่าคือท่านจะยุบสภาหรือไม่ก็คือว่าคือพี่น้องจะได้ฟังชัดเจน
ครับ
นะครับแล้วก็คือท่านไม่ยุบผมก็ต่อสู้กันไปก็ไม่มีปัญหาอะไร
ดีครับ ดีครับคือพูดมาก็ดีแล้วนะครับคืออยากจะย้ำอีกครั้งนะฮะ เรื่องคดีความต่างๆเนี่ย มาก้าวหน้าผมก็พยายามผลักดัน นะครับแต่ว่าเรื่องง่ายๆก็ทำได้เร็ว เรื่องที่คนเยอะเนี่ยมีปัญหาตลอดแล้วครับ เหมือนคดีเดือนเมษาก็เหมือนกันนะครับไม่ง่ายหรอกครับพอเวลาคดีไหนพอมีคนเยอะๆปั๊บเนี่ย มันก็ยากทั้งนั้นนะแต่ผมยืนยันนะครับมีปัญหาเรื่องเหล่านี้ซักถามสอบถามกันในสภาอภิปรายกัน นะแล้วก็ติดตามกันถ้าเกิดเห็นว่าจงใจทำผิดกฎหมายก็ถอดถอนกันได้อยู่แล้ว นะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงที่อยากจะให้ให้เกิดความมั่นใจทีนี้เรื่องเรื่องยุบสภาเรื่อง เอ่อจะจะบรรยากาศบ้านเมือง คือที่ผ่านมาเพราะมันไม่คุยกันไงครับ มันไม่ได้มาคุยกัน วันนี้เมื่อเราคุยกันแล้วเนี่ย ผมยังไม่เคยพูดเลยว่าผมจะอยู่ครบวาระ ผมไม่เคยบอกเลยว่าโอ้ยุบสภาไม่ได้เด็ดขาดไม่ใช่ แต่ที่ท่านยกตอนสมัยท่านรัฐบาลสมัครขึ้นมาก็ดีแล้ว ตอนที่ผมอภิปรายเนี่ยนะครับ วันนั้นเนี่ยมันต่างกันนิดหนึ่ง ผู้ชุมนุมเนี่ยเขาเรียกร้องให้ท่านนายกสมัครลาออกเขาไม่ยอมให้ยุบสภานะ เขาไม่ยอมให้ยุบสภานะเพราะเขาคิดว่ารัฐบาลท่านอาจจะชนะกลับเข้ามา